เอา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา FC เติร์ดทุกคนทุกคนครับ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับผม มาดู เจ้า 6610จะ ล้มตอยูคากันหน่อยครับ เขาจะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าครับ มาชม เอา เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์เดินหน้าทั้งเข้าไปสุดหูสุดหูเราพี่ไทยแลนด์ โยกถอยหลังสับเกียร์ลบหลังดังควกเข้าเกียร์เดินหน้าไป เอา ไอ้ ตบเกียร์ลบหลังเรียบร้อยถอยหลังจากลบมา เข้าเกียร์ไว้ว่าไม่เกียร์แดงครับเหยียบคลัตช์เขาเดินหน้าปล่อยคลัตช์ออกโค้งตรง อยู่ขอโทษเจ้าหน่อยพังเลยครับผมพังเลยครับผมพังเลยครับพังเลยครับ โอ้เอายำคาเล็กน้อยถอนเกียร์ลบข้างหลัง ปล่อยคลัตช์ออก ขี่รถกิ่งแลนลงหลังแล้วใส่เดินหน้าพังไปอีกครับผม โอ้ผากน้ำพอท่านครับเขาเกียร์ไว้ลายเพื่อนหานี่ ถอยกลับมาใส่เกียร์เดินหน้า พุ่งกระแทกเข้าหาต่อไม้ ไหวสับเกียร์ถอยหลังเรียบร้อย ล้อหยุดเดินหน้าไปเลยครับผมโอ้โหไวจัดครับถอยหลังมา เดินหน้าไป เอาสับเกียร์เดินหน้าเล็งดูที่ศพผาน แซะเข้าไปที่ต้นไม้แซะเข้าไปแซะเข้าไปแซะเข้าไปกระแทกกระแทกกระแทกโยกขาดอกพ่วงลง เข้าเกียร์ถอยหลังถอยหลังจ้าเข้าไปครับผม จังหวะที่สามเฮาว่าจังได เดินหน้ามา โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 เด้า เด้า โคตรสุดครับ กองดากน้ำกองดากน้ำ เวลาถอยมันมักกองดากนะ เอา เอา อ่ะ ส้มกันแบบเต็มอิ่มครับ เออ โอ้ถือหัวยูทูบเบอร์ทั้งคุณ <laughs> ฮ้อน รถฮ้อนหรือคนฮ้อนปะ โอ้ <laughs> โอ้ออกเศร้าเงาบักใหญ่วะ ออกอยู่วะนี่ออกอยู่วะหัวหน้า อาจารย์นอน เอาออกอยู่บ่นี่ ผู้บาโดย โอ้ โอ้โอ้ ออกอยู่บ่นี่ <laughs>
เอาออก
ฮะ ฮ้อนหลายว่าซั่น เอามองนี่มันแล้วสักคนเนี่ย โอ้พี่ครับต่อหนึ่งบาทนี่ บักย่างไงเว้ย ไงกว่าล้อหน้ารถไถอีกเพิ่นหานี่ เฮ้ย ออกบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ต่อจะได้มาหลายสิ พี่น้องย้ายเป็นปุ่มอยู่พี่ได้ต่อเอา จักเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเด้ล่ะมันเป็นคลองน้ำเก่าไว้จัก เพิ่นเอาออกเพิ่นก็สิป้านคู่ยับเข้ามาว่าซั่นครับ ยับเข้ามาซื้อ พี่ละ คันมันค่ากกอันนี้นี่โอ้ย คันได้ขาดละป้านบ่คืนครับ จัก ผู้ใดแหละเป็นคนออกหัวคิดเอามาปลูกก่อน มันเสาะเขาทำหากมันบาดนี้อัดโศกบ่อยู่ได้บานเพิ่นหาน ข้อยก็เงือดคือกันผู้ใดพาหมู่คือดอกปลูก เฮ้ย พี่น้องต่อ พุ่น มีแต่ต่อพุ่นลัดฟาดอยู่พุ่น เฮ้ย ฮ้อนแห้งพี่น้อง หมวดขับรถก็ว่าบ่ไหวแล้วครับ ผมก็บ่ไหวคือกันล่ะผมก็สินั่งคือกันนะโอ้ย จักองศาล่ะครูบา
นี่6.17
ฮ้อนหลายไป ของข่อยคือขึ้น40องศาพุ่น
โทรศัพท์เจ้ามันบ่ดีมันไอโฟนนี่ มัน เจ้าเลย แจ้งทางเขา
เบิ่งพี่น้อง ได้ละ เห็นอยู่
39 40นี่ล่ะ
โอ้ยบ่เห็นดอกพี่น้องเลย40 องศาคักเลยนี่โอ้
สูงงานน้องงานบ่ได้หรอกหาเป็นซะ
สงกรานต์เขาก็ได้โบนัสสมอ
งานน้องงานบ่
เออแล้วแต่บริษัทเด้เนาะ
แทบจะทุกบริษัทแหละ ครับ มีน้ำอุบลก็บ่ได้แล้ว โบนัสก็สิว่าพันนี่แหล้ว เป็นนำบริษัทคือกัน แนะนำพี่น้องที่อย่ามาหาเฮ็ดงาน อย่ามาหาเป็นเขายูทูบเบอร์เป็น
โอ้ยให้เขาเพิ่นเป็นซะ ให้เพิ่นเป็นโลดนะเว้ย เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวพี่น้อง โอ้สูสี